จตนาย่อมเล็งเห็นผลอ่ะมาพูดเรื่องเจตนาย่อมเล็งเห็นผลเนี่ย ไปพูดคดีที่ เคยเป็นประเด็น กับผมนะครับ ผมเคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคดีนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ของลุงพล ก็ออกมาด่าผมนะครับ คือคุณอนุชิตนะครับออกมาด่าผม ผมบอกว่า คดีลุงพลเนี่ย มันเจตนา โดยเล็งเห็นผลอยู่แล้วนะครับมันหลอกพาเด็กสามขวบขึ้นไปยอดเขาเด็กสามขวบกลับไม่ถูกอยู่แล้ว และอดข้าวอดน้ำตายมันย่อมเล็งเห็นผลอยู่แล้วว่าเด็กจะต้องเสียชีวิตแม้มันไม่ได้บีบคอหรือข่มขืนหรือใช้มีดทำร้ายร่างกายนะครับ ผมก็วิเคราะห์ไปอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี ลุงพลก็ด่าผม สามคนเลยนะครับโอ้โหลุมด่าสาเสียเทเสียเลยนะครับ ผมก็เช็คแล้วนะครับอีกคนอยู่ตรงหัวหมากบ้านอยู่ตรงหัวหมากแล้วไปอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ อีกคนหนึ่งก็อยู่บ้านใกล้ๆลุงพลอีกคนก็เป็นผู้หญิง ลำบากลำบนไปทำอาชีพพิเศษอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ ที่ไต้หวันมั้งนะครับนางฟ้า ก็ออกมาขอโทษผมนะครับส่วนนายอนุชิตผมไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับแล้วก็บอกให้ ไอ้นี่ผมไปประกบตัวเลยนะ ให้ลูกน้องไปประกบตัวยันบ้านมันเลยนะครับ ไป บอกให้บวชก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะครับเขาก็บวช นะครับเขาก็บวช แต่ว่าผมแจ้งความไปแล้วนะครับว่าหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มันไม่สามารถจะยอมความได้ผมก็ไปแถลงศาลให้ศาลพิพากษาจำคุกหกเดือนปรับไป สองหมื่น บาทหรือ สามหมื่น บาทเนี่ยครับ นะครับพอผมไปแถลงศาลก็รอลงอาญาไว้กี่ปีสองปีหรือสี่ปีก็ไม่รู้นะครับอันนี้คือคดีลุงพล ตอนนั้น พอคำพิพากษาศาลชั้นต้นออกมาว่า กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและข้อหาพรากผู้เยาว์ ศาลพิพากษาลงโทษ จำคุก ยี่สิบปี นะครับ ยี่สิบปี ผมส่วนตัวเราก็เป็นนักกฎหมายนักกฎหมายจะเห็นแย้งกันได้นะครับมันเป็นเรื่องปกติ ของแต่ละบุคคล ผมเองมองว่า มันไม่ใช่ประมาท แต่ถ้าผมเอาเด็กสามขวบนั่งท้ายรถกระบะไปแล้วขับรถไปนะครับ และ ไม่มีอะไรป้องกันเลยนะฮะและเด็กตกรถไปไอ้อย่างเงี้ยผมกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ฐานความผิดมันต้องเป็นอย่างนี้ แต่นี่มันเอาเด็กไปเพื่อจะไปบูชาพญานาค นะครับจะไปบูชาพญานาคเพราะมันบอกว่าตรงนั้นเป็นปากถ้ำพญานาค เอาเด็กบริสุทธิ์ไร้เดียงสาไปบูชาพญานาคและปล่อยเด็กให้เสียชีวิต ไม่มีข้าวมีน้ำมีนมให้เด็กกิน อันนี้มันเล็งเห็นผลอยู่แล้วว่าเด็กเสียชีวิต ขอบคุณท่านผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ในฐานะที่ปกติผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์จะเป็น ศาลชั้นต้นนี่จะเป็นศาลเด็กๆครับพวกที่มาเป็นศาลใหม่ๆนะครับเป็นศาลใหม่ๆนะครับนี่จะประจำศาลชั้นต้นนะครับ แต่กรณีศาลอุทธรณ์ก็จะเป็นพวกอาวุโสแล้วพวกอาวุโสแล้วนะครับอาวุโสขึ้นมา ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับครับ เป็นจำคุก ลุงพล ยี่สิบห้าปีข้อหา ฆ่า นะครับข้อหาฆ่านะครับ โดย เล็งเห็นผล นะครับโดยเล็งเห็นผลอยู่แล้วว่าเอาเด็กไปเนี่ยแล้วข้อหาพรากผู้เยาว์ ผู้เยาว์นี่คือเด็กครับเอาไป หลอกเด็กไปเอาไปจากพ่อแม่เขาอันนี้ข้อหาพรากพรากเด็กไปจากบิดามารดาแล้วเด็กไปปล่อยบนยอดเขานะครับอันนี้เขาฆ่า ฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับโดยเล็งเห็นผลนะครับ นะครับ ที่จริงศาลท่านจะลงโทษ ประหารชีวิตเลยก็ได้นะครับลงโทษประหารชีวิตเลย นะครับแล้วลุงพลก็หรือจะลงโทษจำคุกตลอดชีวิตได้เลยนะครับ ยัง มีฎีกาอีกนะครับ อัยการก็ฎีกาลุงพลก็คงจะฎีกา ก็ขอให้คำพิพากษาศาลฎีกาอีกประมาณสองปีแหละครับประมาณสองปีศาลฎีกาอาจจะกลับ คำพิพากษาศาล ชั้นต้นชั้นอุทธรณ์เป็นประหารชีวิตก็ได้นะครับเพราะลุงพลปฏิเสธนะครับก็ขอให้ ศาลท่านใช้ดุลพินิจโดยอิสระของท่านนะครับแต่ลุงพลมีโอกาสที่จะโดนประหารชีวิตนะครับ หรือจำคุกตลอดชีวิต มันทารุณโหดร้ายมากนะครับ หลอกเด็กสามขวบผมเห็นเนี่ยไม่ว่าลูกเต้าเหล่าใคร ผมจะเมตตาเด็กน่าสงสารเด็กไม่รู้เรื่องเด็กสามขวบครับ หลอกอะไรก็เชื่อนะครับ หลอกอะไรก็เชื่อ และนี่เป็น อาเป็นน้าด้วยและไปหลอกเด็กจนเด็กไปเสียชีวิตน่าอเนจอนาถใจ ก็ขอให้ศาลฎีกาพิพากษาประหารชีวิตลุงพลนะครับ อย่าให้ออกมาอยู่ในสังคมเลยนะครับคนอย่างนี้นะครับ แล้วยังมาทำตัวเป็น ทำตัวเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับคนไทยก็ไปแห่สงสารกันนะครับโอ้โหมี เอฟ ซี มากมาย ได้เงินไปไม่รู้กี่สิบล้านนะครับเพราะคนคลั่งลุงพลมา สามสี่ ปีนะครับ เนี่ยคนไทยมันหลอกง่ายอย่างเงี้ยนะครับพอเราชี้แจงแสดงเหตุผล ถามว่าผมทำไมไปวิเคราะห์คดีลุงพล เพราะผมโตมากับการเป็นนักสืบ เป็นตำรวจนักสืบ เป็นพนักงานสอบสวน เราวิเคราะห์คดีอย่างเงี้ย จะไปในทิศทางที่ถูกต้องมากกว่าท่านอื่นๆที่เขาไม่มีประสบการณ์ เขาเรียนแต่หลักการเรียนแต่ไอ้นั่นมาเราทำมาสี่สิบสองปี เราทำมาสี่สิบสองปีคดีอย่างเงี้ยถ้าคดีอย่างเงี้ย มันต้องเราวิเคราะห์มันต้องอย่างนี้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 หาพยานหลักฐานอย่างนี้นะครับ คดีนี้ ตอนนั้นสุวัฒน์แจ้งยอดสุขไอ้ปั๊ดเป็นผบตรเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับและทีมงานไปนะครับเอาทีมงานพวกมือสอบสวนไปอะไรไปนะครับ ผมเกษียณแล้วเลยไม่ได้ไปร่วมทำคดีกับน้องเขาก็ได้ใช้แต่คุยทางโทรศัพท์เฮ้ยมันต้องอย่างนี้เว้ยมันต้องอย่างนี้นะนะครับแล้วก็ผมเรียน ทุกท่านนะครับว่าผมทำคดีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคดีระดับประเทศ ผมไม่เคยทำผิดพลาดนะครับและไม่เคยที่จะจับคนร้ายไม่ได้นะครับ ไม่เคยที่จะจับคนร้ายไม่ได้ ผมจะทุ่มเททำ มานะครับ ทุ่มเททำคดีใหญ่ๆครับคดีใหญ่ๆ ระดับประเทศเนี่ยนะครับผมเข้าร่วมทำคดี เวลามีคดีท่านก็นึกถึงผมผมก็จะออกมาวิเคราะห์ ให้อะไรให้นะครับ แต่ เอฟ ซี มันหน้ามืดตามัวไงนะครับ ใครมัน บอกจับแพะ อธิบายให้คนโง่ฟังเนี่ยนะเป่าปี่ให้ควายฟังเนี่ยมันก็ลำบากนะ นะครับ เป่าปี่ให้ควายฟังเนี่ยลำบากนะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมยังเป็นตำรวจภูธรรับผิดชอบพื้นที่นั้นนะผมไม่จับลุงพลแล้วครับ ลุงพลเฝ้ารากมะม่วงไปแล้วครับ ลุงพลเฝ้ารากมะม่วงไปแล้วครับ มันไม่ได้ไปทำกับเด็กมันไม่ได้ครับ และตอนนั้นเนี่ยผมตัดสินใจแล้วนะครับมันมีลูกน้องลุงพลเนี่ยออกมาด่าผมสามคนนะครับ สามคนมีไอ้อนุชิตนางฟ้าและอีกคน ถ้าลุงพลออกมาด่าผมนะบิงโก บิงโก นะครับบิงโกเลยครับ บิงโกเลย บิงโกอย่างไงรู้ไหม มึงประกันตัวออกมาแล้วนะลุงพล มึงจะโดนใครจัดการมึงก็ไม่รู้ นะครับ แต่นี่มัน มันไม่ฟ้องผมมันไม่อะไรผมนะครับ ผมก็ถือว่าเออ ปล่อยให้ ไปสู่กระบวนการยุติธรรมก็แล้วกันนะครับมันบ้านเราเนี่ยนะครับการที่จะเอาคนกระทำความผิดเข้าคุกนี่ยาก คนกระทำความผิดเอาเข้าคุกนี่ยาก นะครับทำเห็นเห็นเลย ผมยกตัวอย่างนะ ในห้องเนี้ยมีคนนั่งกินอาหารอยู่สิบคน นะครับ และอยู่เฉยๆมันเสียงปืนดังปั้งแล้วมันเสียชีวิต ตำรวจ จะเอาคนร้ายบ่อยมันยิงเลยครับยิงแขกล่วงโต๊ะเลย แต่คนในร้านเนี่ย ยี่สิบคนบอกไม่เห็น หรืออีกคนเห็นบอกคนร้ายเนี่ยตัวอ้วนๆอายุเจ็ดสิบแล้ว แต่มีอีกคนบอกว่าไม่ใช่มันตัวผอมๆอายุยี่สิบประมาณยี่สิบสองศาลยกแล้วครับ ศาลยกแล้ว นะครับ ไม่ได้อาวุธของกลางศาลก็ยก การไปเอาของกลางมาโดยไม่ถูกขั้นตอนกฎหมายศาลก็ยก ไปตรวจ บอกว่าไอ้คนนี้เป็นคนร้ายพอไปตรวจ atomic test paraffin test ไม่เจอเขม่าศาลก็ยก ศาลไทยจะเป็น ให้มองว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อน หน้าที่พิสูจน์ความผิดเป็นหน้าที่ของโจทก์ นะครับหน้าที่ ผม เห็นคนร้ายหลุดมาเยอะแยะ เยอะแยะหมดครับ ยิงเขาเห็นเห็นรู้ๆอยู่ พยานกลับคำให้การ เพราะนั้นถ้าผมฟันธงไปแล้วนะครับผมวิเคราะห์ไปแล้วท่านไม่ต้องกลัวครับว่าลุงพลจะเป็นแพะนะครับ ผมระมัดระวังที่สุดครับระมัดระวังที่สุดนะครับ ผม ถือว่าจับคนร้ายไม่ได้ดีกว่าไปจับคนผิดเข้าคุก นะ ไปจับคนไม่ได้กระทำความผิดเข้าคุกนี่บาปกรรมมากเลยนะครับเขาจะชอกช้ำระกำใจมากเลยนะครับ แต่อันนี้สังคมมันวิปริตนะช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมา คนทำผิดชัดๆนะครับ ท่านก็ไปหลงกับ สื่อ บาปกรรมมันมีครับคือ นี่ดีนะว่าศาลอุทธรณ์ลงโทษลุงพลนะครับ ถ้าศาลอุทธรณ์ไม่ลงโทษลุงพลศาลอุทธรณ์ยก ศาลอุทธรณ์ยกว่าลุงพลไม่มีความผิด ลุงพลก็จะดีใจเครือข่ายลุงพลก็จะดีใจ นะครับ จะดีใจออกมากระดีกระดามาออกสื่ออีกอะไรอีกนะครับแล้วมันจะมีคนทนไม่ไหวนะไปแอบล่อกระบาลลุงพล และคราวนี้ก็จะจับคนร้ายไม่ได้นะครับชีวิตลุงพลก็จะจบแบบนั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับลุงพลรู้ดีอยู่แล้วว่าตัวเองกระทำผิดหรือไม่ได้กระทำผิด นะครับ ถ้าทำผิด ก็ สำนึกผิดแล้วก็ไม่ต้องไปฎีกาถ้าเป็นผมไม่ต้องไปฎีกานะครับ ไม่ต้องไปฎีกา คือไม่ฎีกาเนี่ยศาลพิพากษาจำคุกยี่สิบห้าปีติดจริงๆลุงพลติดจริงๆก็ประมาณสิบปีครับสิบปีแต่ฎีกาเนี่ยฎีกาศาลอาจจะมองนะครับ มองว่า ฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน อาจจะไปลงโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตหนักกว่าเก่าอีกนะครับหนักกว่าเก่าอีกนะครับ โอ้ยไปยึดทรัพย์ลุงพลไม่ได้หรอกครับไอ้คนที่ไปให้นี่มันโง่ คนมันโง่นะครับ ไปไหว้พญานาคที่ลุงพลสร้างอะไรเนี่ยนะครับโอ้ยตอนนั้นมีอินฟูมีอะไรผมก็ยังเล่น TikTok เล่นไอ้ YouTube อะไรกับเขาไม่เป็นนะครับคนมันโง่นะครับ เอาเงินไปให้เขาเองอ่ะจะไปยึดทรัพย์อะไรล่ะ นะ นะครับ ถึงขนาดเอาลุงพลมาร้องเพลงมาแสดงหนังก็กูก็เออไอ้เหี้ยเอ้ย นะครับ ประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับ <laughs> จริงๆครับโอ้โหลุงพลนี่อย่างกับดาราเลยนะครับ ลุงพลหล่อบอกลุงพลหล่อ มี เอฟ ซี มา อยู่กับผมเนี่ยไปอยู่กับลุงพลมาสี่ปีผมถามว่าอ้าวแล้วไปอยู่ยังไงกับลุงพลนะเจ้าออสผมเนี่ยที่เฝ้าสวนองุ่นอยู่นะเขาบอกว่าลุงพลหล่อ นะครับ โอ้โห ก็แล้วแต่คนครับต่างคนต่างคิดนะครับบางคนเนี่ย แต่ว่า คดีมันจบแล้วศาลอุทธรณ์พิพากษาแล้วนะครับ ผมก็บอกว่า ขอให้ แม่เด็กเนี่ยไปคัดค้านการประกันตัว คัดค้านการประกันตัวนะครับ เพื่อให้มันเข้าไปอยู่ในคุกซะเถอะนะ นะครับให้เข้าไปอยู่ในคุกไปรับบาปรับกรรมในคุกซะเถอะนะครับ ใช่ ดีมันไม่บอกว่าฮุนเซนหล่อ นะครับ คนเวลามันรักมันหลงนี่มันตามมืดตามมัวไปหมดนะครับมาเนี่ยนะครับ ก็ไม่เป็นไรมันต่างคนต่างคิดนะครับมาเนี่ย ไอ้ส่วนใหญ่ ไอ้บักพลเนี่ยเออไม่เรียกลุงพลเว้ยมึงก็อ่อนกว่ากูเรียกไอ้บักพลดีกว่านะ ไอ้บักพลนี่นะ ทนายความมันต้องยุดยุยุดยุยุอยู่แล้วว่าต้องฎีกาครับมันมีช่องทางรอดศาลตัดสินไม่ถูกต้องเพราะว่ามึงไปเสียเงินให้ทนายความอีกนะครับทนายความก็เรียกแพงๆหน่อยนะครับเขียนฎีกาให้ก็กดอีกสัก หนึ่งล้านหรือห้าแสนก็ได้นะครับแม่นจะได้หมดเงินไปจนแบบเดิมนะครับไปจนแบบเดิมนะครับ โอ้ยตอนนั้นลุงพลดังมากนะ ลุงพลดังมาก โอ้โห มันต้องสองร้อยกว่าสองร้อยกว่าล้านวิวอะดังมากอะ ดังมากนะครับ ผมไม่อยากไปเรียกบักพลนะคุณเรียกลุงพลผมก็ลุงพลนะลุงพลก็ลุงพลนะครับบักบางทีมันก็เหมือนกับผมเป็นคนมีเชื้อสายจีนใครมาเรียกผมเจ๊กนี่ก็ ไม่ได้นะครับ ผมจะเรียกแรงงานชาวกัมพูชาผมก็เรียกแรงงานชาวกัมพูชา ยกเว้นผมตั้งใจจะ ด่ามันนะครับ คือผมไม่อยากเรียกชาวกัมพูชาว่าเขมรยกเว้นไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยผมเรียกไอ้เขมรเลวนี่นะครับเพราะผมตั้งใจด่ามันนะครับ โอ้ไปเรียกมันนายพลก็ไม่ได้ที่จริงเนี่ยชาวบ้านเขาก็ถ้าเป็นผู้หญิงเรียกนางหรือนางสาวนางหรือนางสาวนะครับ ผู้ชายเขาเรียกนายนะครับแต่ไอ้เฮียนี่มันชื่อพล ก็จะไปเรียกนายพลแล้วคนคิดว่าแม่มันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับ <laughs> มันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับ แล้วก็เออนี่นะ อีกเรื่องก่อนจะจบวันนี้นะครับ สมาคมสภาทนายความขอบคุณสภาทนายความนะครับสภาทนายความเห็นว่าจะยื่นฟ้อง ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเป็นอาชญากรสงครามที่ศาลโลกนะครับในฐานะ สภาทนายความแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ ท่านนายกสภาทนายความเนี่ยนะครับ และคุณสุนทรเนี่ยที่เป็นกตลกับผมเนี่ยเป็นเลขาเนี่ยนะครับจะยื่นเรื่องฟ้อง ฮุนเซนนะครับ แต่ว่าการจะครบองค์ประกอบในการยื่นฟ้องเนี่ยมันต้องให้ประเทศไทยโดยรัฐบาลไทยเนี่ย น่าจะร้องขอไปก่อนร้องขอ ให้มีการยื่นฟ้องนะครับแล้วทางสภาทนายความเขาจะไม่คิดเงินเลยเขาจะทำให้ฟรีๆเลยนะครับเก็บพยานหลักฐานยื่นฟ้องฮุนเซนต่อต่อศาลโลกนะครับศาลอาชญากร อาชญากรระหว่างประเทศอาชญากรรมระหว่างประเทศนี่นะครับเราไม่ได้เป็นภาคีเครือข่ายไง กัมพูชาไม่ได้เป็นภาคีเครือข่ายแต่เราในฐานะเป็นประเทศที่ถูกรังแกประชาชนเราถูก มันโจมตีเข่นฆ่าเราก็ไปบอกว่ามาร้องเรื่องนี้นะครับ เป็นผลไม่เป็นผลอย่างน้อยให้ทั่วโลกเขาประนามฮุนเซนประนามกัมพูชานะครับ อ๋อใช่ผมอย่าด่าเยอะเดี๋ยวช่องจะบินนะครับเหลือช่องเดียวเลยครับช่องอื่นผมไม่มีนะครับช่องฟ้าผมไม่มีนะครับช่องดำผมก็เหลือแต่ช่องสำรอง ช่องสำรองไอ้มือปราบขุนดงหนึ่งที่ลูกน้องเขาเอาไปตัดไปต่อให้อะไรให้เนี่ยนะครับ ถ้าเขาฟ้องเนี่ยเขาต้องฟ้องทั้งฮุนเซนและฮุนมาเน็ตอยู่แล้วครับเพราะฮุนมาเน็ตเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วฮุนเซนเนี่ยเขาบอกเขารับสารภาพเองว่าเขาเป็นคนบัญชาการรบและเขาไปขออำนาจกษัตริย์มาแล้วในการสั่งการในการรบนะครับมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ผมว่าเหตุต่อไปที่จะเกิดขึ้นคือทหารเราเนี่ยจะจัดชุดซุ่มโป่ง เวลาทหารเขมรลอบเข้ามาวางกับระเบิดเนี่ยนะครับ เราจะใช้ปืนเก็บเสียงเนี่ยพับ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 ยิงต่ำนะครับให้ขาแม่นหัก แล้วก็จับกุมตัวเขาไว้ นะครับ จับกุมตัวไว้พร้อมกับระเบิดของกลางนะครับ ได้ตัวผู้ต้องหาคราวนี้มึงปฏิเสธไม่ได้แหละ แต่ผมว่ามันก็ปฏิเสธอีกครับมันบอกมันไม่ได้สั่งเลยมันห้ามเลย มันห้ามเลยนะครับ ไอ้ทหารนี่แอบมาทำเองหรือไม่นั้นแม่บอกไม่ใช่ทหารมันอีก ไปเช็ครายชื่อไม่ใช่ทหารมันมันเป็นทหารบ้านนะครับ อ๋อผมไม่รู้ลุงพลได้ประกันตัวชั้นอุทธรณ์หรือเปล่านะครับ ที่จริงศาลท่านไม่น่าให้ประกันละครับขออนุญาตนะครับ ศาลท่านไม่ต้องให้ประกันละครับ คือศาลชั้นต้นตัดสินไปแล้วจำคุกยี่สิบปี นะครับ ศาลอุทธรณ์ตัดสินเพิ่มเป็นยี่สิบห้าปี แถมข้อหาจากประมาทเป็นฆ่าโดยเจตนาและไตร่ตรองเล็งเห็นผล ไม่ต้องให้ประกันครับกลับเอาเก็บมันไว้ในคุกเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันหนีล่ะ เกิดสมมติว่าลุงพลหลบหนีล่ะ นะครับ ถ้าลุงพลหลบหนีล่ะ มันก็จะทำให้ท่านที่สั่งให้ประกันตัวนี้บกพร่องนะ นะครับ เรื่องนี้ต้องระมัดระวังครับ มีผู้ต้องหายาเสพติดรายใหญ่นะครับผมผมขออนุญาตเท้าความนะครับ มีผู้ต้องหายาเสพติดรายใหญ่ ในชั้นพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว ไม่ให้ประกันตัวชั้นอัยการไม่ให้ประกันตัวพอเขาไปยื่นชั้นศาล ศาลท่านก็มองว่า ผู้ต้องหาหรือจำเลยยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่และให้ประกันตัวไป ปรากฏว่าผู้ต้องหารายนี้หลบหนี หลบหนีครับ ผู้พิพากษาโดนไล่ออกเลยนะครับระดับสูงด้วยนะครับ ระดับสูงด้วยนะครับระดับประธานโทษนะระดับรองประธานศาลฎีกาเลย นะครับ โดนไล่ออก เพราะ ยังไม่ได้ตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยซ้ำไปนะครับว่าที่ให้ประกันไปเนี่ยเพราะดุลพินิจด้วยความบริสุทธิ์ หรือ มีอะไรลึกลับซับซ้อนกว่านั้นผู้ต้องหายาเสพติดเนี่ยครับ เขาทุ่มเงินเต็มที่ ในการที่จะวิ่งประกันตัวเพราะเขาหนีครับ เขาหนี เขาหนีแน่เพราะเขารู้ว่าอยู่ในคุกก็ต้องโดนโทษประหารชีวิตครับ มันจะเสียร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านมันยัดเต็มที่ นะครับยื่นประกันครั้งแรกไม่ได้ประกันครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งแปดครั้งเก้า ครั้งเก้าก็ให้ประกัน นะครับ โดยหลักผู้พิพากษา จะไม่กินเงินนะฮะมาเนี่ยแต่มันก็จะไปวิ่งคนที่ผู้พิพากษาท่านเกรงใจ คนที่ผู้พิพากษาเคารพนับถือนะครับ ผู้พิพากษาก็ จะกินเหล้าเมายาไม่ว่าดอกแต่อย่าออกนอกทางให้เสียผล จงอย่ากินสินบาทค่าสินบนเรามันชนชั้นปัญญาตุลาการนะครับผู้พิพากษาก็จะถือว่าเป็นองค์กรที่โปร่งใสที่สุดนะครับแต่มันไม่ได้ไปวิ่งกับผู้พิพากษาโดยตรงนะครับ ใครไปวิ่งกับผู้พิพากษาโดยตรงติดคุกหมดนะครับ ส่วนใหญ่มันจะวิ่งกับคนที่ผู้พิพากษาเคารพนับถือหรือไม่ไปวิ่งกับพ่อตาผู้พิพากษาแม่ยายผู้พิพากษาไปวิ่งกับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยทางข้างนะฮะไปวิ่งกับครูบาอาจารย์นะครับโดยบอกว่าคนนี้เขาบริสุทธิ์นะครับ พอประกันตัวไปถ้าผู้ต้องหาหนีมันก็ลำบากเพราะนั้นก็ผมยังไม่รู้ไม่ได้ดูข่าวครับว่าลุงพลได้รับการประกันตัวหรือนอนคุกไปแล้วนะครับ วันนี้ขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนนะครับ